อยากทำงาน5ปีใช่ไหมใช่คอมุนบงกว่าาจํปลายชายจีบปลายชีบปรามชนะ่ามากเราเรียนามชนะ่ายใช่ปลายีบปรามนะงาวันนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่เปลี่ยนเราไม่เอาหาเครื่องมือเพิ่มก็จําใหญ่ทับประชันเรายู่ยันมันรอ เราบอกว่ามาคนแทนแกล g กูเกิลเฟ e บุ๊กเน็ตฟิ x เขาจะมาแทนที่เราใช่ไหมเฟ e บุ๊กแก๊ปกูเกิลเน็ตฟิ x อะไรกี่นจโจมเาจุมนุมยืนวันนี้เราต้องการย้ายมาฝั่งสีส้มใช่ไหมอะไรกว่าไายการย้ายมาเดาจะทางฟอนเดอร์เกิลไหมนะ วันนี้ต้องการย้ายมาฝั่งสีส้มวันนี้คนที่อยู่ฝั่งสีดําเยอะถูกไหมเยอะอ่าเพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราจะเป็นคนฝั่งสีส้มเราก็ต้องมีวินัยนิดนึงก็จำเดย์ทาไว้อยนต์ปอขมาคือทำเรื่องเรื่องใดเจอมันอับแต่บัตรทายยืดจังเสนอฟอติดร้อยเอายืดนะฮะมีระเบิดแล้วก็พัฒนาตามกรมพลใช่ไหมอ่าเรามี พันธสัญญากันได้ไหมว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาตรงน,นี้แต่วันนี้พี่แอลเปิดซูมให้ล้วันละหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราพอที่จะเจอหน้ากันได้ไหมกดจองสัญญาที่มูอปกุกกดถังอ,อาอาในยงาอะไรพี่แอลก็บปาซูมมายืนโจม,มืออะไรอะไรายืนสัญญาทมือกดกถัเข้มง่าไปหน่อเมาเมากามาไปหนอยจเรียนจมือตาม,มูมามันอ้องเงียไปยันตเน ใช่ไห้ใช่นะเพราะว่าเราจะได้ดีกว่ามันเพิ่มโจลีนาซุมหรือวันเนี้ยเราไปเจอเพื่อนอยากจะคุยเพียงแต่เราบีฟอคือคุยคุยกับเขาก่อนเอยคือว่าคุยกับกับอัพไลน์ก่อนว่าเจอคนเนี้ยเขาทำอาชีพมันหนูเนี้ยหนูอยากเปิดใจหนูอยากชวนชวนไม่เป็นโทรมาเลยให้เขาชวนทางนั้นให้ គាត់ចង់និយាយថាបើសិនជាពួកគាត់បើទៅជួបមានអ្នកទីគឺថាចង់រួមរឹតមកមួយណាត់តែដល់ណាត់ហើយក៏ຕ້ອງទៅមកកាប់ញោមតាមមិនធនសិនព្រោះអីយើងមិន توان មានសមត្ថភាពមិនអត់វិចិនហើយដើម្បីឲ្យពួកមិនធនមិនគាត់មកនិយាយឲ្យសិនបានไหมបានเนาะអូខេខ្ញុំជួយគាត់ឲ្យចាំតាយឺនអត់មានវិធីមិនជាសឡាតភាពដែលអាចណែនាំគេមកជួបសមាជិកបានទេ เตินเท้ามนงงนัาเกย máu โผางเนี่ยมองยัยที่พีที่บอกจัดจุ้ยคิดว่าวันได้สามหน้าเนี่ยพอที่จะไปทบทวนได้ไหมคะก็จองยทางนันนาริกใบสัพนะาเี่รดาวทงหมกรู้อกดังเลยกี่วันได้สามหน้านี่กี่วันประมาณงมันันแหลใบสักมาไงอยู่บ ตับตับใบใบใบคลาอี่วันี่วันมีลิงก์ให้มีลิงก์ให้ีวันประมาณไงีวันอ่ะเปลี่ยนคำถามใหม่ถ้าได้สามถ้าได้สามหน้าเนี่ยห้าพันบาทกี่วันก็จ่องสู้ถ้ารอสัรินใบสลักเนี่ยตับตับถ้าไปยัง้านจำหนจำหนอปาปนประมาณไงตัดริมเจ็ดี่วันใบไง อ <dévelop eigentlich analysis> ะไรอะไปหระบานสามไปก็สามวัน <generators> โอ้สามวันได้ห้าพันที่สามวันใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีห้าพันนี่ไม่ได้จม่ได้โมือตับไว้บกบมาทนะโจยูทูบไว้ยูท u บ e ลาวคือจังมือปีพิธีแผนการตลาดที่เปิดบนิษัทการแผ่นรายได้เมียนเมียนเมียนออกตาม u t u b e นี่โจมเบิกมานั that, well, yeah, well yeah. ่นแหละวันนี้บอกเพื่อนๆนะวันนี้ก็คือนี่คือความรู้ที่เราจะจ่ายเงินเพราะฉะนั้นให้เรามีวิธีในการดูในการทำความเข้าใจในการเพื่อที่จะเอาไปพูดกับเพื่อนเพื่อนขอกได้คือกวาดทางกวาดทางสับเคยนี่คือไอ้หนอนลอยกวาดมาแล้วแบบจังยังต้องเีินเต็มบริการตัวยืมโจมมาในกรมโนยังต้องเีินเต็มบริการโดยท้ายยังคือยังการสึกษาก็ยังกดยังมาโจมจกรมโนนี่จะบานลอยแต่บางยังมันเจ็ ติดตรงหุ้นก็ัตงูนั่เลยจ้างังนออเงินจัดอ่านกับเพ่นตดแต่ยังมันเปเปีก็ยังเงินเมที่ยังอ่านติดโอเคออโอเคโอเคนะถ้าสมมุติวันนี้เราไม่เข้าใจนะเราช้าต้นทุนมันจะสูงการเงินกดฝาเยอะกับเจยืมอานกัดาวเพล่อนยืดแต่เีคือถ้ามคนลอยเบียรขนาดคูยให้เราม่รู้ไ้วจำเจ๊ต้งมการ ถ้าเราไม่เข้าใจเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจไม่มีใครไม่ชวนใครไม่ได้พอชวนใครไม่ได้ปุ๊บแสดงว่าครูทําไม่ได้แล้วสุดท้ายไม่มีเรืหมายปลายทางที่ท่านเรียนเดีก่อนดเดี๋ยวกดยังไงเดี๋ยวทางแต่หายแต่หายไปมาโจสมัครแต่ไปคุณไอ้อเจนไงเดจังกวดก็ออสเตรเลีงเลยตาตะบกใช่ไหมถูกไหม วันนี้บริษัทจ่ายเยอะกว่าที่พี่ให้ห้าพันนะเขาให้เป็นล้านกอำใหญ่ถ้าก็ตัดเปียนี่ย่ับริษัทกิจอะรยอะเป็นตามปอนนะการเรียนโอเคไหมสามันเรียนเรียนเจียนยังเรียนตระมามสามพันสามพันที่สุดเลยอื่อบอกว่าให้เราเข้าใจว่าเราอยากทำงานห้าปีจริงไหมตอนนั้นจังสู้จังเลยนะ้ยเลยจิบปิดเยอะจังทีจังทำธุรตามพนันเหมือนรือะอกก็ ถ้าเราอยากไม่อยากได้จริงเวลาเราไปชวนเพื่อนพอเพื่อนปฏิเสธปุ๊บว่ากูก็ไปตามเพื่อนนั่นแหละยี่ส mm ิบปีทำงานเราบ่มจองบานจงเลยค่ะไปตามปุมากันเรียนือกาสตรไปชงนาอะไรจริงไหมถ mm hmm. ูกไหมวันนี้ลองลองลองไปนั่งคิดเป็นการบ้านให้ไปนั่งคิดเป็นการบ้านเนาะว่าเราจะเอาห้าปีหรือเอายี่สิบปี ถ้าเอาห้าปีการที่เราจะนัดไม่ยากโอเคไหมเหมือนพี่เนี่ยเหมือนพี่เจ็ดเหมือนพี่ต่างเขาไงก็ท้าไว้เอายืนแต่ว่ายืนกึศไตท้าอะไรยืนกูได้เรียนปรามชุน้ำด้วก็ไอ้ยืนทุกการปรามชุน้ำด้วก็ทุกการใส่จิตชุน้ำชุน้อ่าโอเคเนาะเข้าใจหลานนี้นะถ้าสมมติว่าวันนี้ถ้าเราพันธสัญญาเขาเฮ้ยกูทำงานห้าปีแน่นอนล่ะ วันนี้ขนาดเรามาเมืองไทยกี่ปีแล้วลูกแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงใช่ไหมยังทํางานขนาดนั้นวันนี้เราจะเอาทำงานเราจะทํางานห้าปีนะเราต้องทขนาดไหนกับตัวนี้มันแล้วเราบอกว่ากูอยากได้ห้าปีบอกให้อ่านสามหน้าสามวันยังไม่ได้เลยเยี่ยมเลยเยี่ยมอ่ะถูกไหมยายงมมอเตอร์ ព្រមតាលេងតឆាលាញហើយឡានដែរមើលតចូល YouTube មើលវាមានទិសព័ត៌មានការເຂົ້າຕອນຄົນການເຂົ້າວາງແຜນລະບົບທີ່ເຂົາໃຫ້ມາເນາະຍ ե ี่ยมອັນນີ້គឺວິລົມໂຕគាត់ວາງເດໂຕគាត់ហ្នឹងເຖີສາគាត់មិនបានເຕົ້າຄົບຄົນເចឹងມັນສັບຈិតមកເຂົ້າດອຮອດແລ້ວតែສົມ1ສົມມັນមានຜູ້ນໍາເລີຍນະບາດນີ້ນາລະគាត់ບໍ່ឲ្យເຖີគាត់ພະນາຜູ້ນໍາ ต้องเมีนผู ung, an ้นาม้บ่มเจังอับนียต้ได้รามต้องรุมต้องรวมเมีนผินามั้ตังลักเนี่ยนใช่เน่ได้เออใช่ได้บัดังในสังออกนี้สา์กน่นนะกวดผู้นมบัดตั้งเมีนในนั่นนั่เป็นกวดเนนั่นก็ไร้เดี๋ยวมีรายได้เยอะๆจะซื้อลบให้ผู้นำขั้นรายได้เยอะๆกี่แสนดิคะคุณผู้ผูบุโภโอ้ยแสนออออกแด้แล้วรายรรม យើងຕ້ອງក្រឡែផងនិយាយរូបនឹងដល់ដល់បងប្អូនឃើញ